สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้ก็พอกับผมนิกรทั้งสอง Nong Naja อีกแล้วครับวันนี้ที่พาพี่พาน้องมาย่ำร่วมครับย่ำปลาหมึกย่ำปลาหมึก ฮ็อทดอกแล้วก็ไอ้พวกไอ้หมูยอนะครับเนาะเอาก็มีวัตถุดิบกับปลาหมึกเนาะครับเนาะนี่ ปลาหมึก มีหมูยอมีฮ็อทดอก แล้วก็ มีเครื่องเคียงมันก็ไอ้ แครอทหอมใหญ่ เขือเทศ ตั้งโอผักต้นหอมผักซี่นี่แหละแล้วก็น้ำยำครับน้ำยำน้ำยำปรุงไว้เลยนะครับเด้อ ปรุงไว้แล้ว เอา มายำกันเลยครับ มายำกันเลยครับเอาปลาหมึกลงก่อนเลยปลาหมึก เอาทั้งน้ำมันนี่แหละเอา ลงแล้วก็พวกฮ็อทดอกพวกหมูย่อเนาะลงไปเลย ร่วม คนให้เข้ากันก่อนครับคนให้เข้ากันหน่อย เอาเดี๋ยวน้ำยำใส่เลยครับ ปรุงไว้ถ้วยบักใหญ่เลยเอาพอดีเลยล่ะเอาปึ๊บ สามรสเด้อครับเด้อ แน่นอนเลย เอา
ให้เข้ากันดีๆก่อนจ้า ชิมชิมหน่อยดีๆมันเข้าเครื่องไหม
เอาเดี๋ยวขึ้นมา อืมโอเค เอาผักไปเลย
อันนั้นลงทีหลังค่ะคนมันจะเข้ากันไหมคะเอาลงหมดแล้วก็ได้ลง
อืม เอาโอ้
เต็มกะละมังเลยจ้ะ
ย ว่า นี่แหละแน่นอนเลย เผ็ดเผ็ดจวดจวดจัดจานเลยนี่ ต้องหมุนกระมังน้ำเด้อครับเด้อเพราะว่ามันจิบ่เข้ากัน
<laughs> จะตาลายพอนิกรหมุนกะละมังเลยนะไม่ต้องหมุนก็ได้
เอาเรียบร้อย
คนให้มันเข้ากันดีๆพี่ อ่ามากินด้วยกันเด้อจ้ะบ้านน้องนะจ๊ะนี่จ้ะ <laughs> อากาศก็ร้อนเนาะกินเผ็ดๆหน่อย เผ็ดๆเปรี้ยวๆเปรี้ยวพออย่างนี้เมื่อกี้
ก็พอดี
จ้ะ
เผ็ดเปรี้ยวเค็ม
จ้ะเดี๋ยวจะเออ
หวาน
เดี๋ยวเราก็จะมาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะเดี๋ยว มาตักเสิร์ฟกันเลยจ้ะอ่ะตักเลยค่ะ เต็มถาดเลยค่ะ <laughs> กินด้วยกันเด้อจ้ะ แซ่บๆ
อ่าคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เขามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือเขามาคอมเมนต์นะครับเด้อ ตรงน้องนะจ๊ะนะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้ะเจอกันคลิปกินต่อไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะ